บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากแบบอย่างจากพ่อหลวงสู่แรงใจอนุรักษ์ของหอพันไม้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ป่าไม้คือทรัพยากรธรรมชาติที่เป็นสิ่งสำคัญและล้ำค่าของชาติ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเล็งเห็นความสำคัญ ทรงส่งเสริมและอนุรักษ์ป่าไม้รวมถึงทรัพยากรธรรมชาติของไทยเพื่อประสบนิกรชาวไทยทุกคน
พระองค์ท่านเนี่ยเป็น นักอนุรักษ์นะที่สมบูรณ์แบบนะทั้งในด้านของ นักวิชาการก็ดีนะฮะและในด้านของนักปฏิบัติก็ดี พระองค์ได้ทรงมองเห็นอนาคตนะพยานอันตรายต่างๆเนี่ยนะฮะที่จะเกิดขึ้นกับประเทศชาติหรือของโลกนะครับนะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราจะเห็นว่าพระองค์ท่านเนี่ยคิดมาก่อนหน้านี้เนี่ยนานแล้ว แล้วผลที่ปัจจุบันที่เกิดขึ้นเนี่ยนะก็เป็นไปตามแนวทางที่พระองค์ท่านได้ทรงคิดค้นไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
และการอนุรักษ์ป่าไม้และทรัพยากรธรรมชาติ ก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทและหน้าที่สำคัญของสำนักงานหอพันไม้ไทย กรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช ที่ได้ทำหน้าที่อนุรักษ์พันธุ์ไม้ พร้อมทั้งเผยแพร่ความรู้สู่ผู้ที่สนใจ จนได้รับรางวัลหน่วยงานดีเด่นของชาติ สาขาอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ประจำปี 2550
ตราบใดที่เรายังทำงานรับใช้นะฮะสนองใต้เบื้องพระยุคลบาทได้เนี่ยนะครับเราก็จะทำอย่างเต็มสติกำลังความสามารถของเราเท่าที่เรามีอยู่ครับ
ไทยเบฟขอบันทึก แบบอย่างจากพ่อหลวงสู่แรงใจอนุรักษ์ของหอพันไม้ กรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน